แล้วเออเบิ่ง
หูจงปรุงเลย
นี่เด่น
อุ้ยบ่แม่นมีเหรียญน้ำตินั่น
เลียดตัว
นี่
หูจงปรุงเลยเออนอนลงวะ
นู่นนู่น
เออเออเออ
เอาว่ากันพิษน้ำแน่น้ำมันออกไหม
เออ
ไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวพร้อมแห้ง
ชุดชุดบิกินี่
ไปขึ้นไปเล่นน้ำ
มาเจอกันอีกครั้งนะคะแม่แม่สวัสดีค่ะ
เพราะว่าน้ำเพิ่นไหล
มาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่พังปีใหม่ Channel เฮ้อเฮ้อ
เราไม่อาบน้ำนะคะ
สองสาวนะคะสองสาวจะไปเล่นน้ำนะจ๊ะ
สาวพ่อผู้เบา
โอ้โอ้โอ้เบา
โอ้รถไถไปทางใดล่ะ
สองสาวสิไปเล่นน้ำค่ะสิไปเล่นน้ำไปลงทา
ไถเลี้ยวนี่
ไปลงทง สาวปีของเฮานี่ ไปแบบชุดวันเกิดเลยค่ะไปเล่นน้ำเลย แต่สาวอุ่มนี่บิกินี่
ไปใส่ไปขวาง เอาเด้อเด้อท้อง ก็อาบเด้อค่ะเด้อ
นำทีมโดยสาวอุ้มนะคะพูดอ่ะ ถือดีแต่ว่าบ่ตกเสยว่ะ
อาบน้ำเด้อ
เฮ้
อันก็สิไปตักน้ำเราเคยนี่
โอ้เขาจะไปตักน้ำอาบ
ไปอาบน้ำที่บัว
เป็นลักน้ำเขาอาบดิ
นุ่ง
อุ้ย
น้ำเงี้ยได้ของเอาบ่ได้มันสิ
ชุดบิกินี่มาพร้อมก็ว่านุ่งกระจงอบมันดอก
มันสิเบิดน้ำไหล
ขันก็ต้องอันนุ่งอัน
ใส่กระโจมอกแล้วก็ใส่หมวกอาบน้ำทันตัว
หาเออ เอาสิ้นนุ่งนั่นตัว นั่นนั่นเออกัดแล้วนะ
อืมว้า ขาบไปเลยนี่ <laughs> แตกบ่ว่าสัน
ต่อแถวต่อแถวจับหางเอาไว้
มาแล้วนะคะสาวปีตามน้องมาแล้ว
กอดหางอุ้มนะ กอด
หักหลายเนาะ
โอ้ <laughs> แตกเบิดละคันนี่มันสิได้อาบน้ำบ่ละคันนี่
เออ
อันกาหยังกาจ้างบ่
โอ้ยโอ้ยข้างหลังกันย่างตำดากกันมาอยู่
ห่างบ่ได้ห่างกันบ่ได้ แง่กันอย่างเดียว เป็นตาหอดอันสะน้ำง่ายบ่ หื
อาบน้ำบ้านพี่บัวนะคะสองวันแล้วนะคะประหยัดน้ำนะคะสาวอุ้ม
เอาสบู่ชมพู่ไปน้ำบ่ ฮะ
ออกแล้ว
ออกแล้วเออเบิ่ง
หูจงปรุงเลย
นี่เด่น
อุ้ยบ่แม่นมีเหรียญน้ำตินั่น
เลียดตัว
นี่
หูจงปรุงเลยนี่
นู่นนู่น
อืม
ไปเศษหน่อย
เศษหน่อยเศษหน่อยเศษ
บ่แม่นเศษติอันนั้นติ
นี่มัน
หน่อยแต่ว่า
มองมัน
วางหันแล้วว่าที่วางจึกวางหนึ่ง
อันนั้นน้องขวามันแตก
ปวดหลาย
อืม
เลือดเหยียบ
ไป
ไปไป
ปลาตีนแห่งตะนิ่ม ไปลูกไปออกแล้ว
ย่านเลย
เดี๋ยว
เสียวแล้วบัดนี้ โอ้ยจุดหลุดแล้ว <laughs> มาท่านได้ลงน้ำแล้วจุดหลุดแล้ว
เอาขันยังไม่ยอมตก
เออบ่ยอมว่างขันเสย
ขันถือไว้ย่านไม่ได้อาบเนาะ บอกแล้วนะคะแก้ว
ไปไป
เอาสองมาพี่ พี่ตัง
มีตังมีทองหลงทาง
วัวนะคะ อาบน้ำสปา
มื้อนี้สาวปีก็สิไปเอ่อเล่นสปาคือกันล่ะค่ะไปลองเบิ่งอันอ่างน้ำผู้บ่าว
ซี่นะ
เป็นจังใดแน่นะคะสิเล่นสบายบ่เนาะไปเล่นอ่างผู้บ่าว
บัวเห็น
ตามน้องไปเลยนะคะ ไปอาบน้ำอัน ล่อหน้าล่อตาผู้บ่าว ไปยั่วยั่วผู้บ่าว ทางพูนเล่นมายากลแล้วแม่กับลูกเอ้า ว้า มาสิสู่ลูกได้เนาะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วคือฝ้าวแท้ บุญน่ะอุ้มบุญหูหมองฝ้าวน้ำทีมเลยเออเขาผูกผู้บ่าวไว้นี่ตัวนี้ เออผู้บ่าวอยู่หน้าด่านเลย
ใส่ชุดยั่วๆนะคะ แล้วไปหนูนะคะ
ไปแล้วไปแล้วเบิ้ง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 บ่เบรกเลยบ่เบรกเลยสิพาพอลงอ่าง โอ้สาวอุ้มหูหมอง
ผู้มองเล่นแล้ว
น้ำลายบ่ โอ้น้ำเขาเต็มอ่างเลยตัวนี้
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
หุ่น
เลยเลยเลยบอกพี่ปีเลย
เอาเอาญาติกันแล้วเอา เอาผู้ใดก้าวโอ้ขาเหงาแล้วโอ้ยเบียดน้อง
เบียร์ลูกไปเนาะ โอ้ยญาติ
ก็ละเตียก็เอาป้าขนาดพี่ปีบ่กราบโอ้บ่เคยมาได้นี่ นี่เอาแล้วพี่บัว
ขึ้นแล้วขึ้นไปทำไม
ผู้สาวลงละเด้อบัดนี่ มาแม่มาแม่ตาอุ้มขึ้นไปลูกเครียดเลยว่าพี่เบียดตก
เฮ้ยยังไปถอดตัวข้างหลังซะ เอาอาบเลย
เอาเลยลูกนอนลงเลยบัดนี้ เออเล่นน้ำยั่วผู้บ่าวก่อนนะ ลงมาลงมาเพิ่นว่า
โอ้ยเห็นพี่ปีเล่นก็กล้าลงเลย
อุ้ยอันทางนี้นอนตันทางน้องไว้บัดนี้น้องสิลงซ่องได้
เอานอนตันทาง
ไปนอนตันทางน้องไว้น้องสิลงปองได้เออ มวนแล้วบัดนี้ เอออ่างเขาก็อ่างใหญ่เด้ เออ เออลงสองตัวได้กับบ่บ่เต็มอ่างค่ะโอ้ ลบเด้อ ปีสิอาบน้ำให้น้ำ
เออเอาแล้วเอาแล้ว
เออมวนเขาละบัดนี้เออ ชุดหลุดแล้ว
เอามูยายาละชุดเลย บ่เหลือดอกเอา
อ่ะนอนลงนอนลงอาบน้ำอยู่ผู้เบาจังหน่อยกันนะเขาว่า
โอ้ น้องนาโน่มาเด้อมาเด้อ
หมุนติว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 เลย
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
<laughs> พออดลงน้ำแล้ว
ยกขายกขามันตกขาอยู่
เออ เออ คือมามวนแต่เนาะเล่นน้ำยั่วผู้บ่าวคักแถววะ เออพุ่นผู้บ่าวยืนเบิ่งอยู่พุ่น
เอาแม่นเจ้าของบ้านก็ตกใจบ่เบ้ย
มาอาบน้ำล่อหน้าล่อตาผู้บ่าวแท้
เอานอนลงนอนลง
ว่าคนพูดแล้ว
เอ็นแล้วเนาะ นาโน่บอกอยากเล่นน้ำมูเด้อุ้ยเบิ่งกวมน้องไว้ไหม อุ้ย
โอ้ยไปตียังน้องอ่ะเสาเคลื่อนที่นี่
อีละโอ้ยปีปีของขาน้องนะ <laughs> ได้กระโปรงน้องไปละพ่น อันสาวอุ้มได้เสื้อพี่ปีได้กระโปรงเอ้า
สีเป็นซักให้
ตีชุดนั่นน่ะ
มันเออมันเกาะขามันออกมาได้วะสัน
พี่ปีซักให้
พญายเสมออกมา
รถเตะละต้องเลย
<laughs> ของขาเตะซ้ายเตะขวาอยู่
เจ้าหน้าที่
<laughs> เออเออ
อ๋อพี่ปีเขาซักให้บางนึง พี่ปีบอกว่าเดี๋ยวสิซักให้
เออนอนลงวะ เออเออเออ
เอาว่ากันบิดน้ำแม่น้ำมันออกไหมเอาลง
เออพ่อใหญ่อุดลบเด้อ <laughs> ขาเงาๆเลย เบิ่งสินอนเก่ายังบ่นอนอยู่ถ้าถ้าถ้าลงเชือกเดียวนี้จะนอนอยู่นะคะแต่นี่น้องมาด้วยนะคะบ่บ่กล้านอนยันน้องหนีนี่จาก
เออก็เออก็มีหลุด
เออ ยันน้องหนียันน้องหนีบ่กล้านอน
ไม่รู้
เลือดไหลเลือดไหลเห็นมีงูเห็นมวนแห้งแท้
เอา
เอาเอา เออเออเออเอาเอาเออเออ
บนเปียกเบิดล่ะ
เออ
ตาน้ำใส่ให้
อันบัดเจ้าของเราบ่เปียกนั่น
ไปแน่นบ่เปียกก็นอนตะเกียง
หายหมด
อ้าวขัน ของขันพออุดมานำเอ้ยเนาะ
ขันลอยขันลอย
กันแตก
ตู้แตก
<laughs> ลูกสาวเฮ็ดตกมือสองสามเทื่อละเนาะโอ้ เพื่ออะหาวแล้ว
รับได้บ่ละบ้าน
เออ
พากันกลับบ้านได้บ่
โอ้โอ้อุ้มอุ้มสิคืนแล้ว อุ้มว่าเมื่อยแล้ว
ไม่แล้วเด้
อุ้มบอกเมื่อยแล้วเอออาบน้ำให้แม่ไข่ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณบ้านซุ้มเขียวนะคะ บ้านพ่อเสือพ่อสิงห์นะคะ พี่บัวนะคะ นาโนพี่ชื่นนะคะ แล้วก็เจเจนะคะ ที่ให้น้องๆมาเล่นน้ำในอ่างนะคะ สนุกมากเลยค่ะ อ่างใหญ่ด้วย สะใจสาวปี โอ้โห สะใจสาวปีสาวอุ้มเลยเว้ยนั่นถอดถุงขาน้องอีกแล้วพ่อใหญ่เสียมาเก็บแต่แม่เก็บได้ถุงขาน้องในน้ำอีกแล้วพุ่น
ไหนล่ะ
เห็นถืออยู่วังหันน่ะ เออ นั่นเตะกวนขึ้นมาแล้วเห็นบ่
บ้านลอย
บ่ทันลอยวังหันมันอยู่นี่ล่ะ เออ นี่ เปียกแน่ เออ นั่น มวนแห้ง
ป้ามันคือคือทำเลย
<laughs>
ยัง
โอ้จ้าอุ้มจ้าอุ้ม
น้ำก็ยังสวยอยู่
ขาขาหลุดไปแล้วเด้อหายไปแล้วเห็นขางเดียวโอ้ปียาไม่เมเด้อ
บ่ทันร้อยขึ้น อ่าเขาออกไปอยู่
ใส่บิกินี่มา
เออ ห่าวแห้งเลยค่ะนี่ได้ลงน้ำนี่คึกหลาย
ช่วงล่างแล้ว
เออ เออไอ้ ไอ้
ถูกใจพี่ปีค่ะ
ถูขี้ไข่ให้น้องเออถูขี้ไข่ให้น้องแน่เออ
กันอ่ะ
เออ
ตาน้ำนี่
นั่นเด้นั่นนั่นเด้นั่นนั่นเด้นั่นลอยขึ้นแล้ว
เล่นน้ำกันแนมเจ้าของบ้านเลยเด้อ
เออ
บ้านเด้อ
เออ แนมเจ้าของบ้านเขาแน่ล่ะเล่นน้ำกระไดมวนตาเจ้าของ
บ้านไปโยนหญ้าใส่แล้ว
<laughs> ไอ้อามูนี่มาเล่นน้ำลอดหน้าลอดตาแต่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย หืมหืม เสียวขึ้นน้ำได้บ่น้อบัดนี้น้อ
กลับบ้านบ่เรา
กลับบ่ได้ก็อยู่น้ำผู้บ่าวโลดเด้อ
ไอ้ทำไมพ่อใหญ่ลูกใช้มาอาบน้ำให้สาวขันจะมากขันจะมาก
แตกเลยอาบบ่ได้ดอก
ไล่แห้ง
<laughs> อาบให้บ่อุดน้ำ <laughs> กลับบ่
เปียกหมด
ไอ้ที่กลับละติ
กลับบ้านกลับบ้าน
ไป
เด้อผู้ใดกลับบ้านเด้อ
ไปบ่ บ่ไปคุณ
กลับบ้านเด้อกลับบ้าน
เฮ้ๆสิลงทางลัดติ
อย่าไปนั่นเด้ออย่าไป
เออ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 
สาวผมลงบ่ได้เลย
อย่าไปส่วนเลยเดี๋ยว
<laughs> อุ๊ยป้าไปได้อ้อยเขามาเสยพ่อใหญ่เสม ป้าดก็สิมาคักแต่เล่นน้ำเขาเลยเอาอ้อยเขามากินในน้ำอีกวันนี้แหม่
สาวอุ้มเห็นบ่ล่ะ
อุ้มอุ้มเห็นอ้อยบ่นั่นพี่เอาลงไว้ในน้ำนั่น โอ้ คือสิคักแท้ เล่นน้ำเขาแล้วพูดหนาเคลียร์มาอีกเออเอาขาเกาะขึ้นอีกเอาขึ้นมาให้พอเร็วๆมือยาวเนาะเอามาให้น้องพร้อมเนาะน้องกะค่าตาเล่นบ่เห็นเขากินอ้อย <laughs> บ่บ่บ่อุ่มว่าบ่ทันกลับ
บ่ได้เลยขายยา
<laughs> ปิ๊ปีบ่เปียกหั่น
ลงมาได้ได้ลงมาได้ได้
พ่อใหญ่เต็มบ่แม่นถึงอ้อยเพิ่นอีกติ มีมัดอ้อยอยู่นั่นสองมัด
มันหนึ่งบ่ทัน
กลับมาได้ดอกกูนอนอยากฟังนี่นะ
เออล้างอ่างให้เพิ่นตัวนี้ เออเออเออ เออเออปีปีหัวปล่อยนี้ <laughs> เอออุ้มบุญล้างอ่าง <laughs> เออน่ะฉลาดเด้เตะหาลำอ้อยมากิน คักอีหลีเนาะ ทางพุ่นลักหญ้าทางผีลักอ้อยพ่ออูดเอาเสียกออกให้แน่นั่นน้ำอ้อย ผู้หนึ่งลักอ้อยผู้หนึ่งลักหญ้าเอ้า คือมาคักแท้สองสาวไปไปไปกลับบ้านเฮาได้แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทางโครงการโคชอาณาจักรด้วยนะคะ โอ้ขึ้นก็ขึ้นพร้อมกันบัดนี้โอ้ ไปเทียละคนไปเทียละคนลูกบอน้องบ่ไปต้องเอาน้องออกไปก่อน อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์นะคะคือหนึ่งกำลังใจนะคะ ไลค์เอ่อหนึ่ง Super Thanks หนึ่ง Super Chat นะคะ เฮ้ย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  เฮ้ยพูดอะพายล่มอีก มวนแห้งหลายบ่อยากกลับบ้านเลยบัดนี้ นั่งกันนั่งน้ำกันโอ้ย อืมอืมอืม วันนี้ลูกสะใภ้สองสองคนเลยนะคะมาหาผู้บ่าวนะคะ สะใภ้ใหญ่สะใภ้น้อยนะคะนี่ มานำกันตั้งครู เอ้ยเอา เออ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ มวนหลายเด้อบ่อยากกลับฮอดบ้าน อุ๊ย หมากระเป๋า เพิ่งเห็นน่ะหมากระเป๋าอ่ะ เออหมากระเป๋าอ่ะโอ้ยอย่าสะพายกระเป๋าไปโรงเรียนกับแม่บ่ฮะ โหน ตัวสีขาวๆเล็กๆนะคะสะพายกระเป๋าพุดอะพุดอะ เฮ้ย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 มันล่องมาได้อ้วมมันสูง ขาเหียนเหียนสิมันล่องนี่จังไดน่ะ อุ้ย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  อุ้ย ไปพี่ไปแล้วพุ่น ไปกลับบ้านเฮาบัดนี้ไปถูเสาก่อน ถูขี้ไข่เบิ้งเอาเทียละคน <laughs> ขึ้นอ่างเทียละคน สิมาหาน้อง เออ
คนซอยตาแล้ว
มีหอดหมองถูอันขี้ไข่อีก เอาเอาสิไปทางไหนอีหลาสิไปทางไหนพุ่นพุ่นไปถูเสาน้ำพี่พุ่น
มาเด้อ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 
ดากโดดอยู่บัดนี้
ตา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 
ไปไปไปพุ่นพุ่นพุ่นไปถูเสาถอยไปพุ่นถอยไปพุ่น
พี่มามามา ถูเสาเร็ว
ถอยมาถอยมาบูทาถูเสาไหม
มีแห้ง
ไม่ไปแล้วเพชรไม่ไปแล้วเพชรจะอยู่นี่
ถูเสาถู
ว้าไส้เสกกับมีด้วยค่ะ
เพชรบ่ไปแล้ว
<laughs>
เพชรอยากอยู่นี่แล้ว ดูนะคะเพชร
ไปเล่นน้ำมาถู
แน่ใจว่าชุดว่ายน้ำใช่ไหมครับ
ชุดว่ายน้ำ
ดำปิดเลยได้ถูเสาได้อาบน้ำเอาเลย